เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพันนี่ครับอยู่กับเฮียตีคนรักหวยครับกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับที่พี่ๆนั้นขอกันเข้ามาโน้ตคำนวณให้นะครับผมก่อนเลขออกหลายๆวันเนาะวันนี้ผมมาลงให้ก่อนใครเลยนะครับผมสำหรับตำไทยนะครับใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับ ฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เฮียตีด้วยนะทุกคนนะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยนะครับผมจะไลฟ์สดทิ้งไว้ให้นะครับว่าแนวทางชุดเต็มเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วงวดนี้ควรระวังตัวไหน มาดูมาชมพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่างวดนี้นะครับคนรอเยอะมากนะครับสำหรับตำไทยนั่นเองนะครับสำหรับตำไทยนั่นเองนะครับผมอ่าคนรอเยอะมากนะพี่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปอ่ะว่าเลขรัฐบาลไทยเนี่ยมันมีทั้งตัวเด่นตัวรองมีทั้งตัวระวังนะครับคือเอาง่ายๆว่าเลขเด่นเลขดังเนี่ยมีกันให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ผมก็เลยต้องรีบลง นะเพราะว่าเดี๋ยวพอถ้าเลขผมอะไม่ได้ดังหรอกแต่ถ้าเลขเราไปตรงกับเลขดัง เอฟ ซี ผมจะซื้อกันไม่ได้จะหาลอตเตอรี่หาอะไรกันยากนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยมาวิเคราะห์ให้ดูก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีทักทายกันนะครับผมใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมผมบอกเลยไม่เสียเวลาแน่นอนอยู่กับเฮียตีคนรักหวยนะครับไม่เสียเวลาแน่นอนงวดนี้รัฐบาลไทยนะครับอ่ะ เมื่อคืนนี้ขอถามหน่อยเมื่อคืนนี้ใครปังตำลาวบ้างคอมเมนต์หน่อยครับผม คอมเมนต์หน่อยครับใครปังตำลาวบ้างครับเมื่อคืนนี้คอมเมนต์หน่อยนะครับผม อ่า แชร์แล้วพี่พศพี่พศขอบคุณครับขอบคุณครับ พร้อมค่ะเฮียโอเคเมื่อคืนใครปังตำลาวพี่นกขอบคุณสิบดาวครับพี่นกครับพี่นกนิสลาขอให้พี่นกเฮงเฮงปังปังรวยๆนะพี่นกนะขอให้พี่นกนะครับถูกหวยทุกๆงวดนะครับผมมีความสุขในทุกๆวันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับกำลังใจดีๆสิบดาวนะครับที่มอบให้กันเนาะรอรัฐบาลค่ะเฮียไม่ได้ซื้อเลยเมื่อคืนตำลาวโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดูตำไทยก็ดูตำไทยอย่างเดียวได้เราไม่ว่ากันเนาะอ่ะโอเค ถ้างั้นผมไม่พูดพร่ำทำเพลงละผมไม่พูดให้เสียเวลาปกติแล้วเนี่ยเลขรัฐบาลไทยผมจะต้องคำนวณนะครับ จากสถิตินะครับก็คือสมมติเนี่ยหนึ่งมิถุนาใช่ไหมผมจะเอาหนึ่งมิถุนาเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยปีหกแปดเอ่อปีหกเจ็ดออกอะไรปีหกหกออกอะไรปีหกห้าย้อนกลับไปนะครับจะไม่เหมือนหวยลาวทุกคนการคำนวณการวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่เหมือนหวยลาวนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคือ มันจะต้องแยกกันหวยลาวเนี่ยเราคำนวณงวดต่องวดนะครับซึ่งผลก็เป็นเหมือนเมื่อคืนนี้ที่ให้ดูนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่เต็มๆตรงๆเลยนะครับอย่างรัฐบาลไทยเนี่ยผมจะให้ดูสถิตินะครับก็คือปีที่แล้วออกอะไรปีก่อนหน้านี้ออกอะไรผมก็เลยจะเอามาวิเคราะห์คำนวณให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะทุกคนนะ อ่าทุกคนพิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมหน่อยพิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมหน่อยใครมาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมหน่อย อ่าใครมาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมหน่อย โอเค มาทุกคน ถ้างั้นผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมจะจับกลุ่มตัวเลขให้ดูก่อนเลยนะครับว่าหนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะครับผม ในปีที่แล้วออกอะไรนะครับในเมื่องวดปีที่แล้วนะครับหนึ่ง มิถุนาออกห้าเก้าสาม บนนะครับออกสี่สอง ล่างนะครับ ปีก่อนหน้านี้ออกสองเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ศูนย์เก้าสังเกตว่าทุกๆปีจะออกเลขไม่เหมือนเดิมเห็นไหม เออหนึ่งเก้าหก ศูนย์สอง นะครับเก้าเจ็ดสอง สี่ห้า เราหาตัวเด่นก่อนนะ เราหาตัวเด่นก่อน นะครับเราหาตัวเด่นก่อนห้าหกเจ็ด สองสี่นี่คือสถิตินะครับ หกเจ็ด หกหก หกห้า หกสี่ หกสามนะครับในทุกๆปีตลอดห้าปีที่ผ่านมานะครับรัฐบาลไทยออกเลขแบบนี้ครับทุกคนออกเลขแบบนี้ครับซึ่งผมเนี่ยโพสต์ไปเมื่อตอนสักบ่ายๆผมบอกว่างวดนี้ให้ระวังเจ็ดทำไมสาเหตุต้องระวังเจ็ดพี่ดูนะครับกลุ่มตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุดนะครับในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดล่างเนี่ยทุกคนครับพูดกันเป็นเสียงเดียวกันอยู่แล้วว่าชุดข้างล่างเนี่ยนะครับเราต้องระวังสองเป็นพิเศษเพราะว่าสองเนี่ย สอง สี่เห็นไหมครับสอง ศูนย์เห็นไหมครับสอง สี่เห็นไหมครับเขาออกตัวเดิมตัวเก่าบ่อยมากโดยเฉพาะ เลขสองและ สี่ครับ เห็นไหมครับออกแทบจะแบบทุกปีเลยแทบจะทุกปีมีปีนี้นะครับที่ไม่ออกนะครับมีปีนี้นะครับที่ไม่ออกนะครับออกศูนย์เก้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในชุดล่างเนี่ยผมจะคำนวณแยกไว้นะครับในชุดล่างเนี่ยผมจะคำนวณแยกไว้เพราะเขาหมุนคนรอบข้างล่างเนี่ยงวดนี้ผมให้ระวังนะครับให้ระวังเนี่ยอ่าก็คือสองแต่ผมจะมีใส่ในตารางอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าบนก็มีนะครับให้เด่นสองระวังไว้นะครับทีนี้เรามาดูชุดบนครับชุดบนเนี่ยนะครับผมสังเกตได้ครับว่าเจ็ด เจ็ด เว้นเจ็ด เว้นเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้ตัวที่กลุ่มตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุดในรัฐบาลไทยงวดนี้ก็คือมีเจ็ดด้วยนะครับประกอบไปด้วยอะไรเก้าครับ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง เก้าเนี่ยออกบ่อยมากๆแล้วสองก็มีบ่อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ว่าจะเก้าจะเจ็ดเนี่ยออกบ่อยมากโดยโดยโดยประกอบไปที่หกหรือห้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้ดูนะครับว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ใบเต็มชุดเต็มที่ผมคำนวณได้เนี่ยผมคำนวณวิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นเลขยังไงคืออธิบายตรงนี้ไปบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงผมเขียนตารางให้ดูเลยดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆเลขตรงนี้เนี่ยทำไมผมต้องมาเขียนให้ดูคือผมอยากให้รู้ว่าทุกเลขที่อยู่ในตารางมีโอกาสมาทั้งหมดคือผมวิเคราะห์จากความน่าจะเป็นนะครับเหมือนลาวก็เหมือนกันเมื่อคืนเห็นป่ะเห็นลาวเมื่อคืนไหมล่ะผมวิเคราะห์ว่า เจ็ด จะมาเห็นไหมแล้วเจ็ดสี่อยู่ในตารางมาเต็มๆนะครับมาเต็มๆตัวเจาะให้ด้วยเออเมื่อคืนเนี่ยเจาะให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชุดเต็มวันนี้เนี่ยฝากกดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อบอกต่อๆกันนะเนาะว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยมาไลฟ์สดแล้วนะครับอ่ะทีนี้ครับด้วยความที่เป็นเหตุของหวยสัญจรเพราะฉะนั้นเลขเก่าศูนย์เก้ากับแปดเจ็ดเนี่ยถามว่ามีโอกาสมาไหมผมมองว่ามีโอกาสมานะครับศูนย์เก้าเนี่ยโอกาสที่จะซ้ำมีไหมผมมองว่ามีนะผมมองว่ามีนะศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับแต่ทว่างวดนี้ผมให้เด่นเลยนะถ้าเอามารวมเลขในตารางนะครับจำไว้ดีนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้ผมให้ระวังเป็นพิเศษเลยนะครับนั่นคือเด่น เจ็ดรอง เก้า สองอยู่กลางตารางนะครับมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดทีนี้ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้มันจะมีเลขไหนอีกที่มีโอกาสกลับมาออกกลับมาซ้ำอีกนั่นคือห้า นะครับอ่ามีห้านะครับที่ต้องระวังนะครับผมที่ต้องระวังและผมสังเกตเห็นบ่อยมากๆนะครับในชุดรัฐบาลไทยก็คือ สี่เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับระวังให้ดีครับเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ผมบอกให้เลยนะผมลงก่อนเลขออกทุกคนใครที่เป็นพยานได้ช่วยเป็นพยานบอกต่อกันหน่อยนะครับส่วนคนไหนชอบสองตัวล่างอยากได้เลขสองตัวล่างนะครับชอบเลขสองตัวล่างพี่ไปดูในห้องได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับพี่เข้าไปดูในห้องได้เลยนะครับเพราะว่าสายด่วนเนี่ยผมจะขอรอให้ลาวออกก่อนนะผมถึงจะให้สองตัวล่างนะผมรอลาววันศุกร์ออกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะไปประจวบเหมาะกันกับสายด่วนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสองตัวล่างผมจะลงให้ในห้องถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะไม่ทันนะครับอย่างเช่นวันนี้วันนี้นะวันนี้ประจำวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาบางคนมารอหน่อยบางคนรอลาวบางคนรอสายด่วนไทยนะครับไปขอเข้าห้องได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างซึ่งไม่มีคำว่าเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเข้าฟรีนะครับผมไม่เสียเงินนะครับผมสายด่วน ก็คือสายด่วนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมแบ่งปันให้ในห้องถ้าเกิดว่าพี่กลัวว่าจะช้ากลัวว่าจะไม่แจ้งเตือนกลัวว่าจะไม่ได้เนี่ยนะครับถ้ายังติดตามเฮียตีคนรักหวยเนี่ยสามารถขอได้ที่ห้องแนวทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอ่าได้เลยทุกคนนะครับผมอ่ะทีนี้ครับมาดูครับเด่นเจ็ด รองเก้า ทีเนี้ยคำนวณเหมือนกันละ เลขในตารางหามาเนี่ยหามาต่างกันแต่เวลาเอามาจับจับเหมือนกันนะ อ่า เฮียตีถ้าเจ็ดมางวดนี้เอาเด่นเด่นสักตัวหนึ่ง เอาเด่นเด่นสักตัวหนึ่งแน่นอนครับถ้าเจ็ดมาอยากให้ระวัง เจ็ดสอง นะครับถ้าเจ็ดมานะครับให้ระวังเจ็ดสองถ้ารองเก้า เก้างวดที่ปีที่แล้วคือเก้าสามนะครับแล้วก็ของงวดที่แล้วก็คือเก้าศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งมิถุนาระวังครับเก้าสี่สี่เก้า เหลือเศษห้านะครับ ก็จะได้ชุดนี้ออกมา ก็จะได้ชุดนี้ออกมานะครับสามตัวผมอยากให้ระวัง สามตัวนะสามตัวนะให้ระวังชุดนี้ นะครับให้ระวังชุดนี้ และอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากให้ระวังคือ ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับเฮียตีคนรักหวยลงรัฐบาลไทยแล้วใบเต็มชุดเต็มที่ทุกคนรอคอยที่ทุกคนติดตามนะครับบางคนติดตามเฮียตีเนี่ยก็รอวันนี้แหละฮะรอตำไทยนี่แหละครับนี่ครับแล้วนี่คือ เลขรัฐบาลไทยประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชุดเต็มใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยให้ผมหน่อยครับ ผมมาตามสัญญาแล้วนะพี่นะผมมาตามสัญญาแล้วนะตามสัญญาที่ให้ไว้ก็คือว่าผมจะมาลงก่อนเลขออกหลายๆวันนะครับซึ่งงวดที่แล้วมีคนบอกว่ากระชั้นชิดเกินไปเนาะบางทีหาลอตเตอรี่หาอะไรไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ผมมาคำนวณวิเคราะห์ให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดถูกใจไลฟ์สดนี้ฝากกดแชร์ไลฟ์สดนี้ออกไปให้ด้วยนะครับหนึ่งมิถุนายนลงให้เรียบร้อยสำหรับตำไทยงวดนี้บอกเลยว่ารอบันเทิงแน่นอนใครที่ยังติดตามใครที่ยังรับชมก็ขอบคุณมากๆนะครับแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยงวดนี้ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับวันนี้ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ประจำวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเฮียตีคนรักหวยขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทุกงวดนะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคนท่านสวัสดีครับ